ชาวบ้านของโคกใหญ่ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับและกับประชาชนจิตอาสาเพื่อได้ซอยกันครับพัฒนาปรับปรุงศาสนสถานและกับบริเวณโดยรอบนะครับของวัดนวการามเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ของชุมชนและก็ศูนย์กลางในการพัฒนาตามโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
โบสถ์รูปทรงสถาปัตยกรรมอีสานผสมผสานศิลปะล้านนาของวัดนวการามกำลังได้รับการปรับปรุงให้มีความสวยงามมั่นคงแข็งแรงเพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ศูนย์กลางชุมชนและศูนย์กลางการพัฒนาพระครูถาวรพัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดนวการามบอกว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนเป็นเสาหลักในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจดังนั้นทางวัดจึงได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขโดยนำแนวทาง5 สและหลักสัปปายะ7ที่ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินการ
ในการพัฒนาร่วมกับ พระ ในวัด ก็กำหนดให้ มาทำ แบ่งเป็นโซน บางช่วงก็กำหนดให้มาทำวันศีลวันพระ ทุกวันศีลวันพระ บางช่วงก็พัฒนาตามระยะเวลาที่มีงาน ใน เทศกาลหรือกำหนดบุญ งานบุญอะไรประมาณนี้ อย่างช่วงนี้ก็พัฒนาแบบ หมุนเวียน ผลัดเปลี่ยนกันมาเป็นคุ้มเป็นคุ้ม จำนวน4คุ้ม รอบหนึ่งก็มี4คณะ4คุ้ม มาทำงาน
ในทุกๆวันชาวบ้านโคกใหญ่ทั้งชายและหญิงจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาร่วมกิจกรรมการพัฒนาวัดโดยผู้ชายจะทำงานช่างด้วยการก่อสร้างซ่อมแซมศาสนสถานขณะที่ผู้หญิงก็จะช่วยในการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดและช่วยกันประกอบอาหารเพื่อรับประทานอาหารร่วมกันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนส่วนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์พระครูถาวรพัฒนกิจบอกว่าจะมีผู้มีจิตศรัทธานำมาบริจาคและส่วนหนึ่งก็จะซื้อมาจากเงินที่พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญในงานประเพณีต่างๆ
ตอนนี้รูปแบบของการบูรณะเนี่ยรู้สึกว่าจะออกมาแบบที่สมบูรณ์มาก ทีนี้ก็อาศัยชาวบ้าน เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพในส่วนที่ ทำบุญตามเทศกาล อย่างทำบุญกฐินเป็นหลัก การทำบุญกฐิน ก็อาศัยให้มีเจ้าภาพ ในส่วนที่ผู้มีศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพ หลายๆคณะร่วมกัน
สำหรับปีนี้วัดนวการามกำหนดจัดงานทำบุญมหากฐินสามัคคีในวันที่ 11-12 พฤศจิกายน โดยมีเจ้าภาพอุปถัมภ์หลายคณะ โดยหนึ่งในนั้นจะมีผู้บริหารบุคลากร เจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ร่วมอยู่ด้วย จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานอันเป็นมหากุศลในครั้งนี้ ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงาน